ถ้าเจ้ามรดกทำพินัยกรรมเอาไว้นะครับให้กับลูกนะมีลูกอยู่ด้วยกันห้าคนเนี่ย เจ้ามรดกทำพินัยกรรมเอาไว้ให้ลูกแค่เพียงสามคน ให้ลูกแค่เพียงสามคนนะครับทรัพย์มรดกเท่าที่เขามีเนี่ยทำให้ลูกแค่เพียงสามคนคนที่สี่คนที่ห้าไม่มี ไม่ได้รับมรดกแต่ปรากฏว่าพินัยกรรมนั้นเป็นพินัยกรรมที่เขียนขึ้นเอง ทั้งฉบับเลยเขาก็เก็บเอาไว้เอง เออลูกก็ไม่รู้หรอกครับว่าพ่อเขียนพินัยกรรมเอาไว้เมื่อพ่อเสียชีวิต ลูกทั้งห้าคนเนี่ยมีคนเล็กเป็นคนจัดการมรดกซึ่งมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกได้นะครับพี่น้องพี่คนที่หนึ่งถึงที่สามไม่รู้ว่ามีพินัยกรรม คนเล็กก็ไม่รู้ว่ามีพินัยกรรม แต่มีการจัดการมรดกเรียบร้อย ต่อมาเนี่ยนะครับก็แบ่งทรัพย์มรดกให้กับ พี่น้องทั้งห้าคนเรียบร้อย แต่ปรากฏว่าพินัยกรรมที่คุณพ่อเขียนเนี่ยโผล่ขึ้นมาหลังจากแบ่งไปเรียบร้อยละ เพิ่งมาทราบว่ามีพินัยกรรม ในพินัยกรรมเขียนให้แบ่งทรัพย์มรดกแค่เพียงลูกคนที่หนึ่งถึงคนที่สาม คนที่สี่คนที่ห้าไม่มี คำถามว่า คนที่หนึ่งถึงคนที่สามจะยกเลิกเพิกถอน การโอนมรดกที่ผู้จัดการมรดกคือคนที่ห้าเป็นผู้จัดการมรดกโอนไปแล้วได้หรือไม่ แล้วพินัยกรรมนั้นสิ้นผลไปแล้วหรือไม่ อย่างนี้พินัยกรรมไม่ถือว่าสิ้นผลยังมีอยู่ และบังคับใช้ตั้งแต่เจ้ามรดกเสียชีวิตและพินัยกรรมยังคงมีผลอยู่เพราะเป็นคำสั่งเสียของเจ้ามรดกนะครับ ลูกคนที่ห้าเป็นผู้จัดการมรดกแบ่งทรัพย์สินไปตามมาตราหนึ่งหกสองเก้าโดยวิธีปกติอาจจะได้ในสัดส่วนเท่ากันอย่างนี้เป็นต้น คนที่หนึ่งถึงคนที่สามเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงตามพินัยกรรมนั้น ขอเพิกถอนการโอนที่ผู้จัดการมรดกคือคนที่ห้าเนี่ยโอนไปแล้วเนี่ยได้ โดยเรียกทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่กองมรดกของคุณพ่อใหม่ แล้วแบ่งตาม พินัยกรรมที่มีอันนี้สามารถทำได้ กฎหมายให้สิทธิ์ทำได้ แต่จะมีปัญหาวุ่นวายกันแน่นอน ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้นะครับ นะคำถามร้อยแปดเกิดขึ้นมาแน่นอนแต่เอาหลักกฎหมายก่อนว่า คนที่หนึ่งถึงคนที่สาม ให้การโอนพินัยกรรมนั้น เป็นโมฆะไปได้ไหมได้ยื่นต่อศาลให้ศาลเพิกถอนโดยแสดงว่า ทรัพย์มรดกนั้นต้องตกเป็นคนของคนที่หนึ่งถึงคนที่สามเท่านั้นตามพินัยกรรมที่คุณพ่อทำเอาไว้ เรียกทรัพย์คืนเข้าสู่กองมรดกแล้วก็แบ่งใหม่ตามพินัยกรรมทำได้ครับ